Culture ของเขาคือมันเป็นแบบนี้ก็เป็นความเชื่อว่าใส่แล้วก็จะแบบมั่งมีสีสุขอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเราก่อน ก็คือใส่เป็นโชคไว้เป็นแบบเขาบอกว่าสีแดงแบบเป็นสีที่เทพเจ้าเนี่ยรักเทพเจ้าก็จะเอ็นดู
อ๋อเหรอ
ไม่รู้กูคิดเองเลย
สีแดงเป็นสีที่เทพเจ้ารักไปอย่างเงี้ย
ใช่เทพเจ้าเนี่ยจะมองเห็นได้ง่ายสีแดงจะสดดังนั้นพอเทพเจ้ามองเห็นเราเขาก็จะ ประทานพรให้กับเรา
นี่ตั้งแต่อายุ42 43เพอร์เจอร์ไปเยอะเลยนะเนี่ย
เออเก๋ เอาเห็ดอีกไหมเห็ดเอา
เห็ดปี
เห็ดปี อะไรเกี่ยวกับ อะไรนะ
ปีก็ได้แล้วไม่ต้องเป็ดหรอกตอนเนี้ย ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้อ่างเป่าตัวตัวไกขอต้อนรับสู่เอมิกาพา
ไม่ใช่
เอมิกาเข้าครัว
ไอ้การเข้าครัว
วันตรุษจีนนี้นะฮะก็ขออวยพรให้กับทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพดี
แข็งแรง
คิดอะไรสมปรารถนาโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะครับงั้นวันนี้เราจะมีเมนูที่คนไทยเชื้อสายจีนหรือคนจีนเนี่ยเขามักจะทานกันเพราะก็มีความเชื่อว่ากินแล้วเนี่ย
กินแล้วคือเป็นยังไง
กินแล้วมันก็จะอิ่ม
อะไรก็อิ่มปะวะก็คืออันเนี้ยที่เราต้มอยู่นะคะคือวันเนี้ยเราอะทำน้ำซุปขึ้นมาเองเลยไม่มีน้ำสต๊อก
ครับ จริงอะ
ทำเองเลยเธอลองเปิดดูฉันต้มมาแล้วประมาณคือเขาบอกว่าถ้าจะให้มันแบบหอมซุปหวานดีเนี่ยก็คือให้ต้ม3ชั่วโมงเลยอันนี้เราต้มมาชั่วโมงหนึ่งละก็มีโครงไก่มีอะไรนะหัวไชเท้าแล้วเราก็จะมีอกไก่แล้วก็ปีกไก่
ชี โอเคเรามีกระเพาะปลา
กระเพาะปลาเนี้ยคือฉันอะไปแช่น้ำแล้วล้างมารอบหนึ่งแล้วเพราะว่ากระเพาะปลาเนี่ยมันจะทอดมาอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะอมน้ำมันแบบมากๆทีนี้เราก็ต้องการที่จะแบบล้างเพื่อเอาน้ำมันคลายน้ำมันออกเดี๋ยวเราจะมาลวกอีกทีหนึ่ง
หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ Yeah. Yeah. และนี้ก็คือเลือดแมว
เลือดไก่
อันนี้คือ
มึงกินเลือดแมวเหรอไข่นกกระทา
อันนี้ก็คือ
เห็ดหอมเห็ดหอมอันนี้เป็นเห็ดหอมแห้งที่เราแช่ไว้มันจะมีความหอมมากกว่าแล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่ง
อันนี้ก็คือ อันนี้คือเห็ด หอม
บ้าหรอ
ชอบ
ทำไมตรุษจีนต้องใส่สีแดง
ก็สีแดงมันเป็นสีเขาเรียกว่าสีมงคลถูกไหมล่ะ
อ้าวแล้วสีอื่นไม่มงคลเหรอ
มันไม่มงคลตรงที่มึงพูดนี่แหละก็คนจีนเขาถือ
อ้าวก็อยากรู้อยากรู้
ก็เหมือนเวลาไปงานศพทำไมต้องใส่สีดำมึงไม่ใส่สีชมพูไปอ่ะ
ก็เพราะว่าสีดำอ่ะมันเป็นสีที่แบบแซดอยู่อัมแซด
โนไม่เกี่ยว
สีชมพูสดใสแฮปปี้
คนเกาหลีทำไมใส่สีดำไปงานแต่งอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเขาไป
ฝรั่งเขาใส่ไม่ใช่เกาหลีอย่างเดียวมีคนไทยนี่แหละไม่ใส่
culture ใน culture ของเขาคือมันเป็นแบบนี้ก็เป็นความเชื่อว่าใส่แล้วก็จะแบบมั่งมีสีสุขอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเราก่อน ก็คือใส่เป็นโชคไว้เป็นแบบเขาบอกว่าสีแดงแบบเป็นสีที่เทพเจ้าเนี่ยรักเทพเจ้าก็จะเอ็นดู
อ๋อเหรอ
ไม่รู้กูคิดเองเลย
สีแดงเป็นสีที่เทพเจ้ารักไปเหี้ยไม่อะไร
ใช่เทพเจ้าเลยจะมองเห็นได้ง่ายสีแดงจะสดดังนั้นพอเทพเจ้ามองเห็นเราเขาก็จะ ประทานพรให้กับเรา
นี่ตั้งแต่อายุ42 43เพอร์เจอร์ไปเยอะเลยนะเนี่ย อ่ะแล้วระหว่างนี้หันก็หันไป
อ่ะ เราก็จะเอากระเพาะปลาใส่ลงไปถ้าสมมติว่าเราดมกระเพาะปลาตั้งแต่แรกแล้วมันรู้สึกเหม็นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบบุบขิงแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำด้วยแต่วันนี้เราไม่มีค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะพอมันปรุงแล้วอะก็ไม่ได้
ก็ถ้ามันจะต้องตั้งแต่ตรงนี้เลยมันมีความสำคัญตั้งแต่ตรงนี้เลยถ้ากระเพาะปลาเธอเหม็นหืนนะเธอจะทำกระเพาะปลาออกมาแล้วไม่อร่อย
เอาเลย
อ่ะแต่ว่าใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปหน่อยนึง
ทำไมต้องใส่น้ำส้มสายชูเพราะ
มันก็จะดึงความมันความอะไรแล้วก็ลดกลิ่นของมันได้ดี
โอเค
ก็คือถ้าไม่มีขิงอ่ะเราก็ใส่
แล้วน้ำส้มสายชูอยู่ไหน
ก็ลองดูลองเดาดูว่าขวดไหน
ซึ่งใส่เยอะแค่ไหน
เก่งอ่ะสักประมาณ2 ช้อน เก่งเอาเห็ดอีกไหมเห็ดเอา
เห็ดปี
เห็ดปี อะไรเกี่ยวกับ อะไรนะ
ปีก็ได้แล้วไม่ต้องเป็ดหรอกตอนเนี้ย
แล้วก็ต้มไปสักประมาณ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าเชื่อว่ากระเพาะปลามันใหญ่ขนาดนี้
เขาบอกว่ามันเป็นถุงลมปะถุงลมของปลาแล้วทำไมเรียกว่ากระเพาะปลา
ไม่ใช่เขาคง
ทำไมชอบทำอะไรให้งงๆคือถ้ามันเป็นถุงลมมันก็เรียกว่าถุงลม
จริงๆอ่ะ จริงๆเขาอาจจะไม่เรียกว่ากระเพาะก็ได้เขาอาจจะเรียกว่าอ้าวกระเพาะปลาไงกินแล้วดีกระเพาะมันเป็นปลาอย่างเงี้ยมันก็ผวนไปกระเพาะปลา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 ก็ได้กินกระเพาะปลา
กูว่าไม่ใช่
มีหลักการมีหลักการ
หลักการไหนปลาเดี๋ยวให้ไปเล่นเกมเลย แม่นี่ชอบกินกระเพาะปลาไหม
ชอบ
ทำไมไม่เคยเห็นกินเลยอะ
เข้าล็อกเข้าล็อก
จริงๆมึงชอบกินอะไรที่กูไม่เคยเวลาชวนกินมึงไม่เห็นจะกินเลย
กิน
ชอบกินกระเพาะปลาแบบไหนมันจะมีกระเพาะปลาที่แบบใส่ไก่กับใส่ปูถ้าเราแบบบ้าน
หูปูอร่อยเลย
มีตาถ้าบ้านแบบมีฐานะหน่อยเนาะคนจีนเขาก็ใส่ปูกัน
ปูเลยปู
นี่เขามีปูมาวันนี้
ปูกิ
ฮะ
ไอ้ชี้ยใส่ปูกิเข้าไปนี้ แผลบๆเลยอ่ะแผลบ
อันนี้เราจะทำอะไรที่เป็นมงคลแล้วคนจีนมีอะไรอีกวันตรุษจีนคือทำอะไรอีกมันคือ
ๆอ้าว วันศาสตร์จีน
ไหว้เทพเจ้า
วันศาสตร์คืออะไรไหว้เทพเจ้า
วัน วันไหว้
แล้วก็ไหว้บรรพบุรุษนี้ปะ
ก็วันศาสตร์จีนเพิ่งพูดอยู่นี่ไง
หนูมีคำถามอะ
โอเคมี
ว่า
พอพูดถึงเทพเจ้า
คำถาม
คือเทพเจ้าที่เรารู้จักกันนี่เลยก็คือจะเป็นพวกเปาบุญจิ้นใช่ไหมแล้วทำไมเปาบุญจิ้นถึงชอบกินไข่เต่า
อ่า
แต่จันเจ้าชอบกินโอเล
กินไข่อื่นไม่ได้หรอ
เซรามูนตาเลตกส่วนตาย
แป๊บหนึ่งกูจำเป็นต้องตอบคำถามนี้ใช่ไหม พี่ว่าเปาวุ้นจิ้นเนี่ยไม่ได้ชอบกินไข่เต่าหรอกแต่แม่งถ้าจะเอาให้มันแบบคล้องจองกันอ่ะมันก็มีของกินอย่างเดียวอ่ะที่มึงต้องกินก็คือไข่เต่าเพราะว่าเต่ากับจันเจ้าอ่ะมันก็ติดกันเพราะฉะนั้นถ้าเอาโอเล่มาให้เปาวุ้นจิ้นกินน่ะมึงจะต่อไงเปาวุ้นจิ้นชอบกินโอเล่อะต่อ่
แต่ เซรา แต
แต่จันเจ้านั่งนอนตาเหล่อย่างเงี้ยมันก็ไอ้เหี้ยมันก็เสียทั้งเพลงเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เป่าบุญจิ้น
แต่ยังไงก็เซรามูนตาเหลตกส้วมตาย
ถูกไหมมันก็เพราะฉะนั้นคนที่ตาเหล่คือต้องเป็นจันเจ้าไงนึกออกปะ
ก็คือยังไงเซรามูนก็คือตายเดี๋ยวก่อนเซรามูนน่ะเกี่ยวอะไรกับเป่าวุ้นจิ้น
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไอ้ที่พูดทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวอะไรกับตรุษจีน
แค่มันต้องการเป็นเพลงเชียร์มึงเข้าใจไหมไม่ได้ถามว่าเซเลอร์มูนเกี่ยวอะไรกับเป่าบุญจิ้นอันนี้ก็ไม่เกี่ยวก็เหมือนมดแดงกำลังเป่าปีมานีฉีกแดงแดง มานะเอาไปแยงมานีได้แรงมานะดีใจ
เพลงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
แล้วเป็นเพลงสำเนียงใต้ด้วยนะเพี้ยนแบบเฮี้ยมันไม่มีอะไรเกี่ยวอยู่แล้วเอาได้แล้วมั้งกระเพาะปลา
ก็นี่ไงมาเทน้ำทิ้ง
พองหมดแล้ว
ชอบความมันอ่ะนี่แล้วก็จะแบบ ร้อน
จริงไหมเนี่ยทำงี้จริงเหรอ
ก็ไม่เอาน้ำไงบีบให้จนแห้งอ่ะนี่เห็นป่ะพอเราบีบออกไปให้หมดเนี่ยดูดิขนาดน้ำเนี่ยมันยังมีมันยังมันอยู่เลย
เอาอีก
นี่โอเคมันก็คือหอมๆอ่ะ
ต้องบีบให้แห้งเลยปะ
ให้มันเด้งดึงเด้งดึงอ่ะพอพี่ซีบีบเดี๋ยวพี่มี่จะหั่นไปด้วยแล้วกันนะก็หั่นให้มันแบบพอดีคำ ชเวฟ
อ่ะเราก็จะเอาเนื้อไก่ออกมาเดี๋ยวเราก็จะไปปรุงเราก็จะไปทำต่อนะครับกระดูกออกมาไหม
อันเนี้ยเราจะใช้อันนี้เราจะทิ้งเดี๋ยวจะไว้ด้วยกันหมดเลย
เอาไว้ด้วยกันก่อน
โอเค
เราจะเรียกมันว่าสต๊อกไก่ถูกปะ
ใช่แป๊บนึงอยากเอาความมันออกก่อนหรอ
เป็นที่จะตัดความมันไงมันคือไขมันพวกนี้มันคือกระดูกไขกระดูก
เอาเลยค่ะ
ที่คือความอร่อย
เอาเลยกินไขมันทีวันนี้ก็คืออะไรอ่ะ
แล้วเราก็จะใส่ รสดู ลงไป
แม่
กระดูกนี้คือถ้ายิ่งคุณใส่กระดูกในส่วนต่างๆแล้วยิ่งต้มนานเท่าไหร่3ชั่วโมง5ชั่วโมง6ชั่วโมง12ชั่วโมงมันก็ยิ่งเพิ่มความเข้มข้นความอร่อยของน้ำซุปนั้นมาพี่มี
น้ำมันหอยค่ะ
เย่ใส่หมดเลย
ไม่รู้นี่เท่าไหร่
ใส่เลย
3 ช้อนโต๊ะอันนี้น่าจะน้อยไป
น้อยไปด้วยคือจริงๆอ่ะต้องเพิ่มด้วยเนี่ย
ก็เดี๋ยวเพิ่มไงแป๊บนึง
น้อยไปหน่อย จริงๆแล้วต้องเพิ่มอีก ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
เนี่ย
ฝาเขียวไป แค่นี้ ซอสหอยนางรมใส่เพิ่มหนึ่งหน่อยนะ
ซอสน้ำหอม คือหอยนางรมใส่เพื่ออะไรเพื่อความนัวความเข้มข้นยิ่งใส่ซอสหอยนางรมมากเท่าไหร่ความเข้มข้นของน้ำก็จะตามนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ต้องใส่แป้งมันอยู่แล้ว
กูทำอะไร ใช่เดี๋ยวใส่แป้งมันเพื่อให้มัน
มันจะไปข้นตรงนั้นแต่อันเนี้ยก็ประมาณนี้แหละผมว่าได้ละ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เห็ดหอมเลยเพื่อให้น้ำซุปมันหอมๆ
เย้
เห็ดหอมนะคะ แล้วก็จะใส่เหล้าจีน
มันจะมีความวายนิดหน่อยฝาด
เขาบอกว่าทำมาจากข้าวสาลีปะ
ๆงั้นขอโทษ
ลองชิมกรุบกริบไหม
พอใส่เห็ดหอมไปปุ๊บนะ นี่แหละกลิ่นที่เราเติบโตมาเลยอ่ะ แล้วไงจริงๆมันใส่ได้พร้อมกันหมดเลย
ใส่ทุกสิ่งอย่างเลยเนาะ
ใช่ใส่ได้พร้อมกันหมดเลย
ใส่กระเพาะเนาะเพื่อให้นางนี่แล้วมันก็จะดูด
ใช่ กับ
พวกน้ำซุปทั้งหลายเข้าไป แล้วก็มีหน่อไม้ไหมนี่ใส่หน่อไม้ไหม
ใส่ น้ำน้อยไปเปล่าเนี่ยหม้อต้องใหญ่กว่านี้ป่ะ
มันก็มีแค่นี้ยังไม่ต้องใส่หน่อไม้เยอะแล้วกัน
ใส่
ไม่ชอบกินไม่ใช่หรอ
ชอบกิน
แล้วก็ไข่นกกระทา และปูของเรา
เชี่ยมีปูด้วยเหรอ
ปูเดี๋ยวเราโรยตอนจบ
อ้าวแล้วมันไม่ใส่ไปเลยเหรออ๋อโรยตอนจบโอเคมาต่อ เนี่ยแล้วก็ฉีก ลงไป
เออเออ
ฉีกให้เป็นเส้นๆไม่ใช่ฉีกแบบเหมือนหมาแท้ฉีกให้เป็นเส้นๆเรียกว่าไก่ฉีกโหลนี่ฉีกให้เป็นฉีกฉีกอ่ะ ไม่งั้นกูจะมายีทำไมตรงนี้ ไม่ใช่ กินซะเลย
แป้งอะไรกับแป้งอะไรครับพี่
แป้งมันกับแป้งมันแป้งข้าวโพดกับแป้งมันสำปะหลัง อันนี้มาคนตรงนี้ดีกว่าลูก
อ้าวเขากำลังทำไก่ฉีกอยู่
ทำตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันต้องเทไปด้วยคนไปด้วยไม่งั้นเป็นก้อน
มันไม่ยากอะไรขนาดนั้นหรอกมันนี่ทำเองได้
ก็จริง
เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมึงจะรำคาญไหมสมมติถ้ามึงเป็นเมียมึงจริง
ทำไหมพี่สาว
เอาจริงป่ะ
แล้วถ้ามีพี่เป็นเมียรำคาญไหม
โอ้โหเงียบเลย
เอาเหรอ เห็นไหมไม่ฟังนะ
ใช่ถ้ากูพูดอะไรอ่ะคือไอสัตว์สวนก่อนเลย
อ้าวก็บอยเขาทำเป็น
ไก่ฉีกได้แล้ว
กระเพาะปลานี่คือล้นมากอะน้ำอยู่ไหนรู้
ไม่หรอกลูกเรามีหม้อแค่นี้ถ้าขยายหม้อกว่านี้หน่อยก็จะโอเคอันนี้มันก็ได้แหละ
เฮ้ย
เย็ดเคนี่เป็นไงตรุษจีนอาหารแบบนี้แปลว่าบ้านคุณรวยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากชิมอ่ะทำไมอ่ะเอาแล้วทำไมมึงกินได้อ่ะ
ก็ให้ดมก่อน
แล้วเมื่อกี้กู
อามี่อามี่เดี๋ยวกล่องจะกินต้องดมกล่องไม่ใช่เหมือนเออาเออาก็กินเลยให้ดมกล่อง
ดมแล้วแล้วยังไง
ไม่ใช่ไปดมกล่องนู้น
<laughs> ขำตายเลยอ่ะ ทำไม
อะไรอ่ะ นี่ขนาดไม่ต้องใส่ชิคโชนะอร่อยแล้วอ่ะ
อร่อยสัส
อร่อยเลย
ไหนลองกินปูดิ
ไม่ใช่แมนนี่ต้องกินพร้อมกันเว้ย
ทำไมมึงจำกัดอะไรกูจะทำอะไรกูจะเป่ากูจะอะไรทำไมมันมีปัญหาจังเลย แล้วกินปูแล้วทำไมแมนนี่กินปูได้อะ
พร้อมกันนี่ไง
ก็กำลังจะตักอยู่เนี่ย อย่างนี้กินได้ปะอย่างเงี้ยได้ปะ
ไอสัตว์อร่อยเหี้ยๆบอกเลย
หรอ อร่อยกว่าโต๊ะจีนไหมที่เขาทำ
ถ้าเราเปิดโต๊ะจีนอ่ะบอกเลยไอ้เหี้ยเจ๊งกูบอกเลยถ้าทำอย่างนี้นะ
ใส่กล่องขนาดนี้
ให้อร่อยมากเลย
แต่ทำไมแอบคิดว่าจะให้ปูอร่อยวันนี้ต้องใส่ปูไปพร้อมกันว่ามันนี่
คือกูไม่อยากใส่ไปเพราะว่าปูกูแพงมากถ้วยเมื่อกี้เนี่ย1,000 กว่าบาท ดังนั้นปูกูเนี่ยมึงต้องเห็นตรงนี้ถ้าเข้าไปตรงนั้นน่ะมันจะหายไป
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอเคเข้าใจยัง
โอเคแต่ถ้าทำให้อร่อยควรใส่
บ้านมีฐานะแต่ก็จะให้ปูละลายหายไปกูก็ไม่ทำ
อ๋อแต่ว่าถ้าให้อร่อยจริงๆต้องใส่ปูลงไปพร้อมกันเพราะปูมันจะได้ชุ่มน้ำถูกป่ะ
มีปูแต่มันมีปูเยอะเอาปะใส่ลงไปละ
โห มาเดี๋ยวใส่ให้น้องๆอันเนี้ยอร่อยเลยแต่ว่าเดี๋ยวอยากจะถามว่าไอ้ที่ทำกระเพาะปลาวันตรุษจีนเนี่ย
ทำไม
เอาจริงๆอ่ะ
อร่อยมากเลย
พี่ทำจมูกมาพี่หล่อไหม
หล่อครับหล่อหล่อ
อ้าว ทำไม
กล้องสั่นทำไมอ่ะแม้ว่าจะมีแบบ
ทำไมเงียบอ่ะ
stabilizer นะแต่กล้องสั่นเนี่ยทำไมอ่ะทำไมถามไม่ได้เพราะอะไร
แล้วทำไมต้องถามอ่ะเฮ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ
อ้าวแมนนี่เราทำหน้ามาแมนนี่ไม่ถามน้องๆเลยนะว่าเพราะอะไร
ไม่ถาม กูไม่อยากรู้เดี๋ยวกูบอกกูคิดว่าตัวเองสวยเดี๋ยวกูบอกเองว่ากูสวยต้องให้คนอื่นบอก
พี่มี่ว่าอะไร
ว่าพี่ซีหล่อไหม
หล่อหล่อมาก
จริงเหรอ
แล้วพี่มี่สวยขึ้นไหม
สวยพี่พูดตั้งแต่แรกเลยว่าพี่มี่อ่ะชัดมากว่าคือนางอ่ะสวยขึ้นจริงๆ
แอบยิ้มแอบยิ้ม แต่เดี๋ยวเสียเชิงเยอะ
เอาอวยพรตรุษจีนหน่อยดิ
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงเฮงปีนี้ทุกคนต้องร่ำรวยอยากทำธุรกิจอะไรทำอะไรลงไปปุ๊บถ้าเรามีความขยันมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าเราเราต้องเฮงเฮงรวยรวยปังปังขนลุกอวยพรตัวเอง
อืม อืม
อ๋อเข้าตัวเองชอบเลย
เพราะว่าปีนี้ ดวงฉันมาแรงมาก
ปีอะไร
ปีหมา
ปีหมา
ปีหมาใจหมาปากหมา
อืม
นักเลงคือพูดอะไรก็ไม่เข้าหูใคร
พอปีมาเหมือนกันปะคะ
ปีหมาไม่ปีไก่
เหมือนพี่ปีไก่
อ๋อปีไก่
ไก่ก็โดนหมาคาบไปแดก
ขยับ
หมาตัวนี้น่ารักจังเลยลูก หมาตัวนี้น่ารัก หมาตัวนี้
แต่แบบแมนนี่เชื่อแบบความปีชงเอยอะไรเอยไหมไม่เชื่อเหรอ
ไม่ ได้เชื่อเพราะว่าคือชงมันก็คงจะชงอ่ะมันก็คงจะมีด้วยสถิติด้วยพลังงานด้วยแรงดึงดูดอะไรแต่ว่า
ทำไมไม่เชื่อ ดวงดาวอะไรเงี้ยเหรอ
แต่คือดวงอ่ะ 20% อีก 80% มันอยู่ที่การกระทำของเราถ้าเราเลือกเราสุดเนี่ยเรามาแบบหัวดวงดีสมมติพี่บอกว่าปีเนี้ยปีกุลจะมาแรงถูกไหมแล้วไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันก็ไม่ได้ตังค์
อยู่ที่เรา ก็นี่ไงถึงได้บอกว่าคนเราถ้าขยันนี่
ถูกคำว่าขยันของคุณน่ะมันไม่ใช่ว่าขยันอย่างเดียวนะคือมันต้องมองลมใต้ปีกมันต้องมองอะไรหลายๆอย่างว่าแบบเฮ้ยไม่งั้นเราขยันคนเดียวโดยที่เราไม่ได้หากัลยาณมิตรที่ดีหรือว่าคนทีมงาน support ที่ดีหรือการทำคอนเทนต์ให้มากพอมันก็ไม่ได้มันไม่เหมือนยุคสมัยก่อนแล้วที่มันโคตรอนาล็อกเลยในยุคสมัยนี้คุณต้อง คิดให้แบบครอบคลุมทุกอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะถ้าคุณอยากรวยถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญมากที่สุดลงมือทำเยอะๆอย่าคิดเยอะอย่าพูดเยอะทำเยอะๆฝากไว้ด้วยครับซินเจียอยู่อีซินนี้ว่าใช่